มาค่ะ วันนี้จะมาพาทำฟักทองหนึบในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ฟักทองที่เราใช้จะเป็นฟักทองมินิบอลนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาผ่าฟักทองแล้วควักไส้ออกกันค่ะสำหรับความหนาและความบางของฟักทองแล้วแต่ความชอบเลยนะ คือก่อนหน้านี้เราเคยทำแบบบางกว่านี้ แต่ว่ามันไหม้ วันนี้เลยลองหั่นเป็นชิ้นหนานิดนึงนะคะ เผื่อว่าจะได้มีเนื้อหนึบๆเอาไว้เคี้ยวกัน แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงจะได้ดูไม่แห้ง โรยเกลือหน่อยนึง แล้วก็ใส่งาได้ตามชอบเลยเพื่อเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จากนั้นก็เอามาจัดเรียงในหม้อทอดเลยนะมันเรียงแบบเป็นแถวๆแบบนี้ความร้อนมันจะได้ทั่วกันสำหรับไฟที่เราใช้จะเป็นไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เวลา ยี่สิบ นาที แต่แล้วว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับรุ่นที่เราใช้ด้วยนะ บางรุ่นมันก็กระจายความร้อนไม่เท่ากัน แล้วก็อย่าลืมเอาออกมากลับเป็นระยะระยะด้วยนะคะ ความสุกมันจะได้ทั่วถึงกันเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ใครสนใจลองไปทำตามกันดูนะคะ texture มันจะมีความนุ่มๆหนึบๆ รสชาติจะมีความหวานของฟักทอง แล้วก็มีความเค็มนิดๆของเกลือที่เราใส่ลงไป เป็นของกินเล่นที่กินแล้วไม่รู้สึกผิด เหมาะกับสาย healthy แต่ถ้าไม่ใช่สาย healthy ก็ทานได้เหมือนกันค่ะ ใครสนใจลองไปทำตามกันได้นะคะ